เมื่อองค์หลิงจะต้องเดินทางไกล ท่านพ่อก็ได้ส่งบริการมาให้ หนึ่ง. ดอลล่ารีลัน สอง. ดอลล่าดาดาและ สาม. ไอแมวเล่นรหัสหมาไปดูซิว่าเหล่าบริการจะปกป้ององค์หลิงอย่างใบได้ไหม ภารกิจนี้จะรอดหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกแกสามโตแล้วนะ ฝากด้วย ว้าพอเข้าเกมมาก็เจอตัวเลยจ้า แต่บอดี้การ์ดของใบก็ไม่หวั่นวิ่งใส่รัวๆเลย ส่วนองค์หลิงอย่างใบก็นั่งสวยๆชิวๆในรถไปเลยสิคะ <laughs> เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลนะ ไปดูซิว่าจะรอดถึงจุดมุ่งหมายไหม แล้วใดๆคือไอ้พวกนี้หิวของมากทุกคน มันจอดเก็บทุกที่เลย ไปไปไปเจอตัวอีกแล้วว้าโดนรถชนกระเด็นเลย <laughs> นั่นมันพลังเหินวิหารหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ใบไม่ติดเล่นแล้วเดี๋ยวไม่เข้ากับเพลง ไปค่ะ ไปกันต่อ แล้วพวกนางก็มาจอดเก็บของอีกค่ะทุกคน <laughs> เก็บของได้นะ แต่พวกแกอย่าลืมองค์หลิง เดี๋ยวฉันโดนยิง อะไรคือไปกันหมดทิ้งให้ใบนั่งหัวโดอยู่ในรถคนเดียว โดนสอยหัวขึ้นมาทำไง แล้วก็ไม่พ้นเก็บของอีกค่ะเออแล้วมันมีตัวทุกคนองค์หลิงโดนยิง อะไรก็ได้แต่ฉันห้ามตายทุกคน เกือบไปแล้วไหมล่ะ พวกแกนี่มันบริการไม่ได้เรื่อง ฉันจะบอกให้ท่านพ่อตัดเงินเดือน <laughs> เออ ก็ไม่แต่เขาก็เต็มที่เขาแหละ ดูดิ เจ้าลันก็มาตั้ง ice wall เขาก็ขยับรถให้ด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ใบโดนยิงอ่ะอ่อยบริการใบน่ารัก จริง ๆ คือด่าอยู่นะทุกคนตอนนั้นเปิดไมค์ด่าอยู่ <laughs> ไม่พูดก็คือลืมองค์หลิงไง เออลืมว่าทำภารกิจอยู่ แล้วใดๆคือก็มีตัวทุกที่เลย พวกแก แต่ก็นั่นแหละองค์หลิงสวยอะทุกคนมันจ้องจะมีคนลักพาตัวอยู่ตลอดเวลา <laughs> ช่วยไม่ได้ค่ะ แล้วใดๆคือบริการใบก็เก็บไปได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอกี่ตัวก็ล้มได้ พูดไม่ทันขาดคำแล้วเราก็เจอตัวใหม่ แถวนี้ทำไมคนร้ายมันเยอะนักนะ แต่ถึงจะเยอะยังไงใบก็ไม่หวั่นเพราะใบมีบริการสุดตึงอยู่ตั้งสามคนน่ะ แล้วทุกครั้งที่บูกันเสร็จก็ไม่ลืมที่จะกลับมารับองค์หลิงอย่างใบ <laughs> ไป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 กันต่อค่ะทุกคน นี่ก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้ว ใดๆคือถ้าเราไม่ได้บูย่านะ จะโกรธให้ แล้วบริการของใบก็คือทำงานเต็มที่มาก ปกป้องสุดๆ แบบนี้ต้องที่หนึ่งแล้วปัง <laughs> ไปไปไปเหลือไม่กี่ตัวแล้วอู้ทุกคนมีตัวอีกแล้วอ้าเราใบโดนยิงอ่ะ ดูเลือดดิ ตอนนี้คือชุลมุนมากทุกคนบริการของใบจะรอดไหม แล้วภารกิจพิชิตองค์หลิงเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าอืมลุ้นสุดๆไปเลย แล้วใบก็นั่งงูๆอยู่ในรถอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน จนตอนนี้นี่อยู่ๆรถก็ระเบิดตุยเลยอ่าแล้วใบก็ตุย ภารกิจพิชิตองค์หลิงไม่สำเร็จเลย แต่สุดท้ายตี้เราก็ได้ที่หนึ่ง แต่ใบตุยแค่นั้นแหละ <laughs> รอบนี้ต้องโทษไอ้แมวเพราะมันวิ่งแยกทุกคน